เมนูสลัดกุ้งลวกบวกน้ำสลัดงาญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะมาตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลวกกุ้งกันก่อนนะคะ นี่เราก็จะลวกกุ้งกันก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน็อกเย็นนะคะ เอาแค่พอสะดุ้งน้ำร้อนพอค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็น็อกเย็นได้เลยค่ะ เราก็จะเตรียมไปในส่วนของผักสลัดนะคะ ก็จะมีผักคอสค่ะ กะหล่ำม่วงนะคะ แครอทค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศราชินีนะคะ เราก็จะนำกุ้งของเราอะค่ะ ที่น็อกเย็นไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำสลัดงาญี่ปุ่นนะคะ ราดเข้าไปค่ะ จับคลุกเคล้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมจัดใส่จานได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเติมงาขาวกับงาดำนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ